ก็สวัสดีครับเพื่อนคนเช้านี้นะครับมาอัปเดตราคาบิตคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนๆวันนี้เนี่ยก็เป็น วันจันทร์นะครับปิดแท่ง week กันแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อคืนนะครับโอ้โหราคานี่มีความแบบ สวิงนะจวดจวดนะครับ เรียกว่า อึมครึมดีกว่านะมันแบบโอ้โหมันพุ่งแล้วมันก็ลงมันก็งงกันไปหมดนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับ ราคานะครับแท่งเทียนเนี่ยปิดไปแล้วนะครับตอนนี้ 7:04 น.แล้วนะครับเดี๋ยวมาดู Bitcoin ใน Time Frame Week กันก่อนนะครับปิดแท่ง Week ไปนะครับหน้าตาสวยงามนะผมว่าในของ Bitcoin นะครับก็เป็นแท่งเขียวที่ มีไส้ทั้งบนและล่างนะครับแต่ว่ามีความ engulf ทั้งชุด3 week ก่อนหน้านะครับ week นี้เนี่ยปิดเขียวอย่างนี้นะครับก็ โอเคเลยนะผมว่าก็เดี๋ยวรอดู week หน้าๆถ้ามันย่อหรือ sideway ออกข้างนะก็น่าจะเป็น strategy ในการรับแล้วก็เพื่อเล่นยิงขึ้นนะครับออกแนวจะประมาณนี้เนาะ <coughs> ซึ่งตรงนี้นะครับ มองได้2แง่นะครับก็ที่ รูดลงมานะครับเดี๋ยวนะ ตัวนี้เดี๋ยวขอลบเส้นตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับก็ที่มองมุมมองผมนะเป็น A ลงมาอย่างนี้นะครับแล้วเด้งขึ้นตรงนี้อาจจะเป็น B หรือเปล่าหรือเป็นเริ่มขึ้นใหม่นะครับ ตรงนี้นะก็เป็นแค่ย่อแล้วก็เพื่อยิงขึ้นอย่างนี้หรือ scenario ที่2นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ เด้งขึ้นไปเพื่อลงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดเลือกทางนะครับถ้าใครเล่นสาย short นะแนะนำว่าให้ขึ้นมาแถวแถวโซน high เดิมก่อนนะครับค่อยกด sell นะครับ เพราะว่ามือแตกได้นะตรงนี้มันมีความบวกลบว่าอยากจะพุ่ง project ขึ้นนะฮะส่วนใครถ้าใครจะเป็นสายรับของนะครับก็มาตี retracement รอนะครับแล้วก็อาจจะถ้ารับได้แถวแถว base แต่แถว 90,000 ต้นๆก็จะดีมากนะครับเมื่อเช้านี้นะมี dip หล่นลงมานะต่ำกว่า 100,000 อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้นะก็อยู่แถวประมาณแสนกับ 1,000 นะครับก็เป็นจังหวะนะผมว่าตรงนี้ มันมองขึ้นมากกว่ามองลงนะในมุมผมนะครับตรงนี้ปิด engulf อย่างนี้นะแท่งถัดๆมาเนี่ยผมว่าออกแนวเขียวนะครับ ซื้อไปในทางเขียวมากกว่านะครับ เดี๋ยวมาดู MACD กันหน่อยนะครับMACD นะครับใน Time Frame Week ก็เป็น histogram นะมันยังเป็นเขียวอ่อนนะครับแต่ก็ยังเป็นเทรน up trend อยู่นะครับเป็นเทรนเขียวๆนะครับก็คือ ขึ้นเหนือ เดี๋ยวนะเปิด MACD line ด้วย ประมาณนี้เนาะ MACD ก็ยังอยู่เหนือศูนย์นะครับ แล้วก็ตัว histogram ตัว MACD line กับ Signal line เนี่ยมันยัง cross อยู่ด้านบนนะครับ ก็ยังไม่ได้ cross ลงนะ ตัวนี้ก็ ยัง run trend วิ่งกันต่อได้นะครับ ใครเล่นใน week นะครับ ก็เป็นแค่จุด พักตัวเฉยๆนะ ดีดรอดีดขึ้นไปสัก150,000อะไรประมาณนี้นะครับ ในภาพ week นะครับ มาดูใน day นะครับ ใน day นะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับ แท่งเนี่ยปิดเป็นแท่งแดงนะครับเพื่อนๆ strategy แท่งแดงเนี่ยแปลง่ายว่าแท่งแดงก็คือรับของนะครับ ก็ออกทรงนั้นเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ MACD นะครับ MACD เนี่ย cross ขึ้นเหนือศูนย์แล้วแถม ตัว MACD กับ Signal Line เนี่ย cross กันแล้วด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น strategy รับของเหมือนเดิมนะครับเพื่อนไม่มีอะไรมากนะ แล้วก็ถ้าเกิดมองในเชิงของ Parabolic SAR เนาะตรงนี้เนี่ยก็เปลี่ยนเทรนนะครับ เป็นเทรนขาขึ้น ตัว Super Trend ใน Day นะก็เปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะครับ แปลง่ายๆว่าย่อลงมาเรารับของย่อลงมาเรารับของเมื่อวานนี้นะครับ ขึ้นไปทำ high ใน loop นี้นะครับ อยู่ที่ 100,000กับ6,300นะครับ โดยประมาณเนาะอันนี้เป็นกราฟของ USDC นะครับ เดี๋ยวลองตีเป็นเป้าแบบคร่าวๆนะครับ ใกล้เคียงแล้วกันเนาะอยู่ที่ ตรงนี้มันย่อลงมาแล้วนะ 0.382 นะครับ ที่ 998,000 นะครับ ก็ แปลแบบง่ายๆว่าตรงเนี้ยถ้ามองว่ามันจะไปต่อเลยได้ไหม ก็คือไปได้เลย ถ้า correction เป็น อยู่ในกรอบโซนบนนะ ก็เป็นไปได้นะ มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ ตรงนี้ลงมาจิ้มจุ่มตัว EMA 9 นะครับ ถ้าเกิดมันวิ่ง sideway up ไปเรื่อยๆนะ ก็เป็นไปได้อยู่นะครับเพื่อนก็ตรงนี้นะทยอยรับถ้าเกิดต่ำแสนนะ ผมว่าก็น่าราคาน่าสนใจ แต่เนี้ยมันจะน่าสนใจมากๆ ถ้าราคามันรูดต่ำลงมานะ อยู่ที่ 95,000 96,000โซนนี้นะครับ ไปจนถึง 97,800 ในกล่องนี้นะครับ จะเป็นราคาที่ผมว่าน่าสนใจมากๆ ก็รอดูวัน 2 วันนี้นะ ไม่รู้ว่ามันจะเด้งขึ้นไปเลยหรือเปล่านะ หรือว่ามันจะ sideway down ลงมาก่อน มองไม่ค่อยออกนะ <laughs> เอาจริงๆก็ถ้าเล่นตามสูตรนะ ผมก็ยังซื้อว่ามัน มีโอกาสลงอยู่นะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดู Stochastic นิดนึงนะ จังหวะของ Stochastic ตอนนี้เนี่ยก็เป็นอยู่ในโซน overbought นะ ก็ มีโอกาสที่มันจะลงมาทำฐานใหม่อีกสักรอบหนึ่งก็เป็นไปได้อยู่นะครับ ก็อย่าเพิ่งไว้ใจมันมากนะครับ ตรงนี้มองเป็น A นะครับ A B C ตรงนี้อาจจะเป็นคลื่น correction เป็นชุดเป็น A B แล้วก็ลงสีเข้มๆตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อน ก็ไม่แน่นะ เป็นไปได้อยู่ <laughs> อยู่ใน choice อยู่ ถ้าลงมา oversold อีกครั้งหนึ่ง ราคาไม่หลุดฐานแถวแถว90,000 ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดน่ารับเหมือนกันนะ ก็อาจจะลงมาแถวแถวสัก 96,000 90,000 93,000 ถึง 96,000 อะไรโซนนี้แหละนะ ก็เดี๋ยวรอดูภาพการวิ่งของตัวแท่งเทียนแล้วกันนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะผมยังไงเดียวมันก้ำกึ่งดีกว่าเนาะมันก็ถ้าลงมาเราก็รับ แต่ว่ามีโอกาสที่มันจะไม่ลงมาไหมก็มีโอกาสนะครับเพื่อนตรงนี้นะ ก็มีขอแค่ย่อนะแถวๆสัก 96,000 97,000โซนนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาย่อยดูใน time frame 4 ชั่วโมงกันนะครับ4ชั่วโมงนะครับ ก็มีแท่งแบบแดงแป๊ดขึ้นมา 1 แท่งนะครับเพื่อน ตรงนี้ก็เลยแบบ เอ้ย มันยังไงวะเนี่ยนะ ก็ ลงมาก็ต้องรับของนะครับเพื่อน ถ้ามองในเชิงของภาพการขึ้นตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้project เป็นคลื่น A แล้วกันเนาะ แล้วตรงนี้ ย่อลงนะครับ ตรงนี้อาจจะลงประมาณอย่างนี้นะครับ ก็ มา support กับ scenario ที่เราคิดไว้นะ ตรงแถวโซนตรงนี้นะครับ ถ้าพฤติกรรมราคานะมัน sideway down ลงมานะครับ ก็น่าสนใจนะครับ มันก็สามารถสร้างเป็น trend line ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันยังไม่ได้เกิดพฤติกรรมอย่างนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรารอดูกันแล้วกันเนาะว่ามันจะวิ่งประมาณไหนนะครับ ช่วงนี้นะก็มีโอกาสเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยเราก็อาจจะสร้าง trend line ขึ้นมาได้นะในอนาคตนะครับก็ลองเทียบเคียงดูนะว่ามันลงมาเข้มๆประมาณนี้ไหมนะครับ เพราะจุดเริ่มต้นมันมาเนี่ยคือ <laughs> มันสตาร์ทเครื่องด้วยแท่งทุบเนี่ยเมื่อเช้านี้เนี่ยก็หนักหน่วงอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะว่ามันจะปืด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 ลงมาได้ขนาดไหนนะครับ ก็รอจังหวะที่มันสร้างกรอบอะไรชัดเจนแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาหาจังหวะเทรดกันแล้วกันเนาะเนี่ยคล้ายๆตรงนี้นะครับ นี่กว่าจะ ตั้งมุมได้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นจุดเข้าที่แบบ so strong นะครับ ตรงนี้นะ เราก็รอจังหวะเล่นแล้วกันเนาะจะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครเล่น4 โมงตรงนี้นะ เป็นจังหวะให้ขายไปแล้วนะครับ ในมุมผมนะ มันน่าจะเป็นจังหวะให้ขายแล้ว เพราะว่ามันหลุดเทรนกรอบตรงนี้นะครับ ที่เราวางไว้เมื่อวานนี้แหละนะ เช้านี้เนี่ยหลุดแบบชัดเจนนะครับ ก็ exit ออกมาก่อนได้เลยนะครับไม้นี้ เดี๋ยวมารอรับใหม่นะครับ ตอนที่Sto 4 ชั่วโมงลงมา oversold ก็ได้นะครับเพื่อนๆออกแนวจะประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของ Bitcoin เนาะ มาเดี๋ยวมาดู 1 ชั่วโมงกันบ้างนะครับเพื่อน1ชั่วโมงนะครับ ถ้ามองในเชิงของ 1 ชั่วโมงนะครับ ตัว Stochas เนี่ยเชื่อว่าลงมา oversold เรียบร้อยนะครับเพื่อน เดี๋ยวรอดูนะ อ่ะ โอ้ ยังไม่ oversold เว้ย เนี่ยนะครับ Stochastic นะครับ ก็มีการหักหัวลงแล้วกันเนาะ ตรงชุดนี้นะครับ นี่ มันยก low ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพื่อน ก็เราก็ตีเป็น trend line ประมาณนี้นะครับ เนี่ยได้เส้นนี้นะครับ ตรงนี้ขึ้นไปเลียแล้วก็ทุบแบบชัดเจนตรงนี้นะครับ ก็ ออกมาพักผ่อนก่อนได้ <coughs> มันอาจจะเป็นการย่อของ4ชั่วโมงนะครับเพื่อนก็ช่วงนี้นะ มันยังไม่ชัวร์นะ ก็เราก็ exit มาได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอมาทยอยรับใหม่ตอนที่สัญญาณ Sto มันยก low ก็ได้นะครับของ 1 ชั่วโมงนะครับมันอาจจะมาท่าประมาณนี้นะ ผมเดานะ อันนี้นะไม่ได้แบบ มีอะไรมา support เลยนะครับเพื่อนเนี่ยรูดลงตรงนี้นะครับ ลงมา oversold ฟึบ รอเด้งขึ้นไม่ผ่าน high เดิม แต่พี่อา sell ก็ได้ตรงนี้นะครับ เล่นกลับลงมาเนี่ยก็กิน gap เป็น gap loop ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงมารับแถว 95,000 โดยประมาณนะครับ ก็จะเป็น strategy ที่ผมว่าก็ค่อนข้างดีนะครับ หรือรอถ้าเกิดรอเล่น long นะครับ ก็คือรอให้กราฟ มันลงมาอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้ว ตรงนี้ยังไม่ต้องรับนะครับ จะรับก็คือเบรกตรงนี้นะครับ หรือรอยก low ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Sto มันยก low ด้วยอะไรประมาณนี้นะ ออกแนวประมาณนี้นะแล้วเราค่อยเล่นยิงขึ้นไปตรงนี้นะครับ จะเป็นภาพที่ค่อนข้างสวย ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ <laughs> โอเคจะประมาณนี้นะครับ ก็เอามาวางแผนเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับ เราก็ไม่รู้นะว่าพรุ่งนี้หรือคืนนี้เนี่ยวันที่ 20 แล้วนะ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่า ก็กว่ามันจะ ถึงคืนนี้นะนี่มันก็จะเป็นชุดตรงนี้นะครับ ดีไม่ดีนะครับ มันลูดลงมาเรื่อยๆนะครับปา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 บเช้านี้นะครับ แล้วก็ลงมาถึงเป้าเลยนะครับ ถ้าลงมาเลยก็ดีนะครับ ก็เป็นจุดรับนะครับ เน้นยิงขึ้นแล้วก็ไปต่อนะครับ ออกแนวจะประมาณนี้นะ อันนี้ก็เป็นแผนที่คิดไว้นะครับ ถ้าย่อลงมาก็จะรับนะครับเพื่อน โอเค เดี๋ยวมาดู Ethereum มันบ้างนะครับ ในฝั่งของ Ether เนี่ยก็ สวิงลูดขึ้นลูดลงนะ จนงงไปหมดแล้วว่า เฮ้ย เอาไงกันครับเนี่ยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็มีจังหวะ ให้ได้เสียเงินกันค่อนข้างเยอะ <laughs> นะ เดี๋ยวเรามาดูในภาพ week กันก่อนนะครับ time frame week นะก็ มองในชุดของ อินดี้ใน week นะครับ week เนี่ยเอาดูแท่งเทียนก่อนดีกว่า week นะครับเป็น doji นะครับ ก็ เลือกทางนะ มีโอกาสนะครับที่มันจะเด้งขึ้นได้นะครับ แต่นะครับ doji ไม่ได้แปลว่ามันจะ <coughs> ขึ้นได้อย่างเดียวนะ มันลงก็ได้นะครับเพื่อนคือเดี๋ยวผมเปิดให้ดู doji ที่มันจะเป็นแนวลงนะตรงนี้ก็ได้นะ ใกล้ๆตรงนี้นะครับ นี่คือ doji นะครับ ที่คิดว่าเฮ้ยมันต้องขึ้นหรอวะนะ มันก็เขียวให้ หน่อยหนึ่งนะปุ๊บขึ้นมาเขียวตรงนี้ แล้วมันก็ลงต่อนะ <laughs> เนี่ยตัวนี้นะ ลงมาทำฐานใหม่นะครับ ก็ไม่แน่นะครับว่าชุดนี้นะครับ อาจจะลอกเลียนแบบชุดก่อนหน้ามาก็ได้นะครับเพื่อนก็ไม่แน่ไม่นอนครับ แต่ว่าถ้าแท่งนี้ปิดเขียวค่อนข้างเข้มนะครับ อันนี้ก็จะสวยหน่อยนะ ก็รอลุ้นยิงขึ้นนะ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ก็ยังอึมครึมอึมครึมอยู่นะครับ อยู่แถวแถว3,200นะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับ แต่ในภาพ week นะ Stochastic เนี่ยมันก็ลงต่ำบินต่ำมาแล้วนะครับ ต่ำกว่า 50 เรียบร้อยนะครับเพื่อนก็ บวกลบมันกำลัง landing ไหมนะ ตอนนี้เนี่ยก็ ไม่รู้เลยนะเพื่อนว่าชุดคลื่นเนี่ยมันวิ่งอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่นะ <coughs> มีสัญญาณอันนี้นะครับ จะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ ก็คือ Stochastic ของ Time Frame Week นะครับ จุ่ม oversold นะครับเพื่อนตรงนี้เนี่ยมันยังไม่จุ่มนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูภาพใหญ่ๆนะครับนี่นะ Stochastic เส้นเขียวนะครับ ก็ ถ้ามันลงมา oversold ตรงนี้นะครับปุ๊บแล้วก็หักขึ้นนะครับ คล้ายๆชุดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ กลัวอย่างเดียวมันไม่ลงมานะครับ แต่ถ้าลงมาเนี่ยจัดว่าดีนะครับเนี่ยนะคล้ายๆตรงนี้นะครับ คล้ายๆตรงนี้ หรือคล้ายๆตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะออกท่านี้ไหมนะครับ เนี่ยมีตรงนี้นะครับ เป็นจุดเทียบเคียงใน loop ก่อนหน้านะ สวยๆนะ สวยๆ เดี๋ยวเราลองมา ดูในหน้ากราฟกันนะครับ หน้ากราฟตรงนี้อ๋อเป็นชุดที่โควิดนะ ตรงโซนโควิดนะครับ ก่อนที่จะจบคลื่นเราก็วิ่งวิ่งจวดอย่างเดียวเลยนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ ผมว่าก็รอสัญญาณความชัดเจนก่อนก็ได้นะครับเพื่อนตรงนี้นะ ภาพ week ตอนนี้มันเป็น doji นะครับ เนี่ยคล้ายๆตรงนี้เลยนะ ถ้าเอาเข้าจริงๆนะ จังหวะในชุดก่อนหน้านะนี่ doji นะครับ ก็ตรงนี้บางทีอาจจะแบบ แท่งแบบอาจจะเขียวนิดเดียวนะ ค่อยๆนะ ค่อยๆไต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับเพื่อนๆอ่ะ แต่ก็อย่าพึ่งยังไงเดี๋ยว มันก็ต้องมองได้สองด้านเนาะอันนี้ผมก็ไม่ค่อยกล้าเดากราฟสักเท่าไหร่นะเนี่ย ถ้ามันเป็น doji ตรงแท่งนี้ล่ะ นี่นะเพื่อนตรงนี้ก็มี doji เหมือนกันนะ นี่มันก็มีโอกาสเด้งขึ้นไปก่อนนะทำทรงก่อนปื๊ด แล้วมันก็ดึงกลับลงมานะครับเพื่อนก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ doji ใน week ก็เสียวๆนะ แหม ในภาพวันมันก็มีหลาย มีมากมายนะ <laughs> มีหลายวันนะประกอบขึ้นมาเป็น week นะครับ ตรงนี้นะก็ ลองดูจังหวะนะ แต่ว่ามันก็เป็นปลายๆคลื่นนะ ผมว่าก็ รับให้แบบได้ของแบบไส้ๆนิดนึงก็จะดีนะครับ ตรงนี้นะก็ลุ้นนะครับว่าให้มีอย่างน้อยๆนะมี spike ยิงขึ้นไปก่อนนะสักหนึ่งคลื่นนะครับแล้วค่อยลูดลงนะก็จะเป็นการดีมากนะครับ ใน week นี้นะครับเพื่อนๆโอเค เดี๋ยวมาดูในแท่ง day กันต่อนะครับ แท่ง time frame day นะครับ เมื่อวานนี้นะ โอ้โห ขอแดงๆนะ ได้แดงจริงๆนะครับเพื่อน เรียกว่ารับจนมือจะขาดแล้วนะ ตรงนี้ย่อมาเป้า 0.618 เรียบร้อยนะครับเพื่อนลองมาตี retracement ในชุดนี้นะ เมื่อวานเนี่ยก็วางเป้าหมายกันไว้ว่า เฮ้ย ย่อ 0.618 จะรับนะครับ ปรากฏว่าได้รับของจริงนะเพื่อน อันนี้นะก็เป็นเป้านะครับ เป้าหนึ่งนะ 3139 3140โซนนี้นะครับ หรือ 3137 นะในหลาย ๆ กราฟนะครับ ลงมาปุ๊บหดคืนกลับไปนะ จริงๆ ไปดูใน4 โมงนะ แท่งมันแบบ โอ้โห มันเด้งขึ้นกลับไปนี่ ใกล้จะ break high แล้วนะ ปรากฏว่า เช้านี้มาตื่นมามันรูดลงกลับมา อ้าวกำไรที่มีนะ หายไปไหนหมดก็ไม่รู้ <laughs> นะเพื่อนก็ออกแนวนี้เลยนะ ก็ตรงนี้นะมองเป็น คลื่นย่อนะครับ แล้วก็ต้องรอลุ้นนะ ให้มันมีแท่ง <coughs> อย่างน้อยๆเป็นเสี้ยนแล้วกันเนาะ มีโอกาสลงมา <coughs> โทษทีครับ ยังมีโอกาสลงมา test 3,000 ตรงนี้อยู่นะเพื่อน ก็ ไม่แน่ไม่นอนนะ บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดนะครับ แต่เรารับเป้าตรงนี้ไปแล้วหนึ่งไม้เนาะ ก็มารอรับตรงนี้อีกสักไม้หนึ่งเนี่ยไม่เสียหาย เว้นแต่ว่าตรงนี้นะ มันรูดขึ้นรูดลงตรงนี้มันไม่ไปไหนนะครับ แล้วก็กลายเป็น sideway ออกข้างแล้วค่อยยิงขึ้นอย่างเงี้ย อันนี้มันสวยมากเลยนะเพื่อนแหมลิ้นพันอีกแล้วนะครับ ตรงนี้นะก็รอลุ้นนะครับพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้ปิดเขียวนะครับ เป็นออกแนว engulf เนื้อของตัวแท่งวันนี้นะครับ ก็จัดว่าสวยนะครับ คล้ายๆชุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ก็รูดลงมานะ แล้วก็มีแท่ง engulf ประมาณนี้นะ เช้านี้เนี่ยก็เป็นจังหวะนะให้รับของเพิ่มอีกสักเล็กน้อยนะครับเพื่อนก่อนที่มันจะปิดมันเขียวนะครับ หรือถ้าใครเสียวๆนะ รอปิดเป็นเขียวคล้ายๆอย่างนี้ก่อน ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับเพื่อนก็เป็นการ confirm แล้วเนาะแต่ว่ากำไรมันอาจจะไม่ได้เยอะมากแล้วนะครับ ก็คือเล่นเล่นเหมือนเทรน ยิงขึ้นแล้วกันเนาะในชุดตรงนี้นะ จะประมาณนี้นะครับ ก็มีจุด stop loss ชัดเจนนะครับเพื่อนตรงชุดตรงนี้เนี่ย stop loss อยู่ที่ 2,900 นะ ถ้าใจดีก็คือขึ้นเลยนะ ถ้าใจร้ายนี่ลงกลับมา test 2,900 นี่เสียวเลยนะจะประมาณนี้นะครับเพื่อน โอเค ใน time frame day คงมองประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาย่อยดูใน 4 ชั่วโมงกันนะครับ 4 ชั่วโมงนะครับเพื่อน แท่งนะครับ ก็ เนี่ยครับ มันสวิงแบบสุดๆนะครับเพื่อน เมื่อลองดูนะ ผมมองตอนแรกนะ ขึ้นไปอย่างเงี้ย1 2 3 4 5หรือนะครับ นับไปแล้วก็งงๆนะ A B C X A B แล้วก็ตรงนี้ขึ้นขึ้น C นะครับ ตรงเนี้ยก็คือ project เป็นขึ้น1 1ใหม่แล้วกันเนาะ ออกแนวประมาณว่าคือขึ้น1ใหม่ ทีนี้เราก็มองว่าตีว่าชุดนี้เป็นชุดย่อ retracement นะครับเพื่อน ปึ๊บมาอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็ได้เป้านะครับ อย่างที่ว่าไปเนาะ3,100อะไรประมาณนี้แหละเนาะตรงเนี้ยถ้าเกิดมันเด้งขึ้นนะครับ พอมันมาโดนปุ๊บมันเด้งขึ้นไปเลยนะ แต่ทีเนี้ย พอมันย่อกลับลงมาเนี่ย มันมีความเสียวนะ ผมว่าถ้าเกิดรับมาแล้ว ถ้ามันหลุดนะครับ ก็ต้องวาง stop loss ดีๆนะ ถ้า parabolic SAR ตรงนี้มันหลุดนะ ก็มีความเสี่ยว แต่ชุดนี้นะ ผมลุ้นนะ อันนี้เอาเข้าจริงๆนะ ว่า มันจะเด้งขึ้นเลยนะเนี่ยในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับ รอดูแท่ง4ชั่วโมงตรงนี้นะ ค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้น sideway up นะ อันนี้มันจะสวยสุดๆนะครับเพื่อน แล้วเนี่ยรอคืนนี้นะ อาจจะ sideway ทำกรอบรอคืนนี้เปรี้ยงนะครับ ไม่รู้เกิดเหตุอะไรขึ้นไม่รู้แหละ ขอเขียวเข้มๆนะครับ ตรงนี้นะ จะเป็นอะไรที่แบบแจ่มแมวมากๆนะครับเพื่อน อ่ะจะประมาณนี้นะ อันนี้ก็คงมองแบบ มองกาวๆนะ ก็ในขึ้นชุดนี้ A B C ลงมานะครับ แล้วก็เนี้ยขึ้นล้ำใหม่นะครับ ห้ามหลุดตรงนี้นะ ถ้ามองใน4โมงเนี่ย ห้ามหลุด parabolic SAR ลงมา ถ้าหลุดลงมาเนี่ย ผมว่าผมจะ stop บางส่วนออกก่อนนะครับ ไปรอรับโซนด้านล่างเพิ่มนะครับ จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อน ก็ตรงนี้นะ parabolic SAR ใน4โมงนะครับ เปลี่ยนเทรนแล้วนะครับเพื่อน เดี๋ยวผมลบชุดนี้ทิ้งให้ก่อนนะครับ นี่นะ ตรงนี้เป็นจุดไข่ปลาที่เป็นการรับของในชุดนี้ไปแล้วนะครับ ซึ่ง มันดัดหลังเราด้วยการย่อลงมาแรงนะครับ ตรงนี้ต้องลุ้นนะครับในแท่ง4โมงแท่งนี้แหละนะครับ ว่า จะหลุดจุดไข่ปลาไหมนะครับ จะหลุด 3,140 ลงมาหรือเปล่านะครับ ผมก็ขอวาง alert ไว้ก่อนนะครับเพื่อน เอาวางไว้ตรงนี้ดีกว่าเนาะ 3,100 ตรงนี้ดีกว่า 3,130 นะ เสียว <laughs> เล่นแล้วแบบโอ้โห อื่นเหลือเกินนะอ่ะแต่ว่าก็ลุ้นได้นะ ผมว่าลุ้นให้มันเด้งขึ้นไปปิดสัก 3,300 เนี่ย จัดว่าสวยนะครับ ตรงนี้นะ ก็ขออย่าให้หลุดลงมาเลยนะครับ แต่ว่าแท่งดูไม่สวยเลยนะ <laughs> ขอเป็นแท่งเขียวสู้คืนมาได้ไหม <laughs> ตัวนี้ขอสู้ๆหน่อยหรือถ้าแดงก็เอาแบบอย่าหลุดมานะ sideway อยู่แถวๆขอบตรงนี้ก็ได้นะครับจะประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะว่ามันออกท่าไหนนะครับ แต่ดูไม่ค่อยดีนะ ดูไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะครับ ก็ออกแนวจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดู เทรนการรับของใน time frame 4โมงกันนะครับ4โมงนะครับ ถ้ามองในมุมอย่างเงี้ยนะ มันก็คือยก low นะเพื่อน เมื่อสังเกตตรง loop ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะ Stochastic นะครับ ขึ้นไป overbought นะครับ รูดกลับลงมา oversold ตรงนี้นะครับ ก็เด้งขึ้นนะครับ ตรงนี้เป็นเทรนแบบออกแนวว่าให้รับของ แต่ทีเนี้ยมันอาจจะมี divergence เกิดขึ้นได้นะครับ ลองสังเกต loop ก่อนหน้าตรงชุดก้อนตรงนี้นะครับ ก็คือชุดตรงนี้นะครับ เนี่ยพอเรารับของเสร็จไปแล้วนะครับ มันมี sideway มัน sideway แล้วมันวิ่งขึ้นไม่ไหว มันรูดกลับลงมาก่อนนะครับ มันรูดกลับลงมาหลุด low ตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นชุดสะสมเพิ่มนะครับ ถ้ามันหักขึ้นนะครับ ตัวนี้นะก็ทยอยรับของนะ เราไม่รู้ในหน้ากราฟจริงๆนะครับว่ามันจะออกทรงไหนนะครับ ตรงนี้ทยอยรับได้มีแนวรับอยู่ที่แนวรับสุดท้ายนะอยู่ที่ 1,900 แต่ตรงนี้ก็เป็นแนวรับใหญ่นะครับ ไม่ควรหลุดนะครับ ถ้าหลุดลงมาเนี่ยก็ต้องลุ้นอย่าหลุดตรงนี้นะครับ ซึ่ง gap มันค่อนข้างกว้างนะเพื่อนก็เล่นแบบระมัดระวังแล้วกันเนาะตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้ถ้ามองแค่ภาพปัจจุบัน ตอนนี้มันยก low ไปแล้วนะครับ ก็ ใครรับของมาแล้วนะ ทนถือนิดนึงนะครับ อาจจะมีโอกาสทำกำไรได้อยู่นะครับ ต้องคำนวณ risk reward ดีๆนะครับ เพราะว่าตรงนี้จุด stop มันค่อนข้างไกลนะครับเพื่อน แต่ gap ทำกำไรเนี่ยมันก็ถ้าเรามองภาพไกลเนี่ยมันก็ไกลกว่านะครับเพื่อน ก็ไปขายที่ high เดิมก็ยังได้เลยนะ แถวสัก 4,100 โดยประมาณนะครับ ตรงนี้นะใน4โมงก็คงมองได้ประมาณนี้เป็น Sto ยก low ใน4โมงนะครับ เดี๋ยวมาย่อยดูใน 1 ชั่วโมงกันนะครับ ในภาพ 1 ชั่วโมงนะครับเพื่อน โอ้นี้คลิปเริ่มยาวแล้วเนาะพอดีมันปิดแท่ง week ด้วยนะ ก็อาจจะนานนิดนึงนะครับเพื่อน ก็ใน time frame 1ชั่วโมงนะครับเพื่อนก็ออกแนวว่ามองเป็นขึ้นเหมือนเดิมนะ project ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับว่าตรงนี้ลงมาเป็น A sideway up เป็น B แล้วก็ลงมาจึ๊กจึ๊กจึ๊กตรงนี้เป็นคลื่น C ไหมนะครับ เพราะอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ ดูแล้วมันพุ่งขึ้นตรงนี้มันเบรกชุดตรงนี้ขึ้นไปแล้วด้วยนะครับ ก็เลยแบบดูแล้วก็งงนะครับเพื่อนว่าเฮ้ยตกลงชุดคลื่นมันนับยังไงวะ <laughs> นะตรงนี้มันเลยมีความอื่นนะครับ เล็กน้อยนะ แต่ว่าให้เอาชุดตรงนี้มาเทียบเคียงแล้วกันเนาะ บางทีนะครับเรากำลังท่องอยู่ในคลื่นเนี่ย เราอาจจะเด้งขึ้นตรงนี้อยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวมันลูดกลับลงมานะเนี่ย ตัวนี้มันลูดลงมาแล้วนะ ก็อาจจะ sideway ทำกรอบจึ๊กจักจึ๊กจักเลือกทางอะไรอย่างนี้ว่ากันไปนะครับ ตรงนี้นะครับก็มีเป็นกรอบที่แบบค่อนข้างกว้างใหญ่มากนะครับ นี่นะตีเป็นกรอบก็คืออยู่ในชุดตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยมันอยู่ระยะกลางนะครับ ถามว่ารับได้ไหมตรงนี้ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะเพื่อน 3,200 เนี่ยก็อยู่ในโซนกลางๆนะ ก็อยู่ใน range พิกัดหน้ารับของอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าจะรับของเอา strategy อะไรมาจับได้บ้างนะครับ ก็ ผมว่านะครับเอา stochastic 1ชั่วโมงยก low ก็สวยอยู่นะครับ ตรงนี้ไม่หลุด low เดิมตรงนี้นะครับ เนี่ยกำลังได้ต่ำลงมานะครับ ถ้าตรงนี้ จุ่มแล้วก็เด้งขึ้นเลยนะครับ ตรงนี้น่าสนใจนะครับ ดีไม่ดีนะครับ เพื่อนๆ กว่าสัญญาณจะขึ้นนะ มันไปขึ้นเอาโซนตรงนี้นะครับ3,300นะ ก็รับสัก3ถ้ามันยังไม่มีของนะ รับตรงนี้สักตอนเดียวนะครับ แล้วก็รอมัน break trend นะ ค่อยรับอีกตอนหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อน ตรงนี้นะก็ สามารถตี trend line ได้อยู่นะ trend line ชุดตรงนี้เลยนะ เอาเป็นชุดใน 1 ชั่วโมงพาดกับก่อนหน้านะครับ ถ้าเบรกชุดนี้ขึ้นไปได้นะ มันจะสวยนะครับเพื่อน นี่มันจะคล้ายๆชุดตรงนี้ดีกว่าเนาะ อ่ะชุดตรงนี้นะเนี่ยเบรกคอตรงนี้นะครับ ก็เล่นพอเบรกปุ๊บนะครับ เราก็เล่น run ยิงขึ้นนะก็ได้ gap ประมาณหนึ่งนะครับ ก็ค่อยวาง stop loss อะไรใหม่นะครับ ตรงนี้นะก็เสียวๆลุ้นๆนะ ก็ลองดูแล้วกัน <laughs> เราก็ไม่รู้นะ หน้ากราฟในอนาคตมันจะเป็นยังไงนะออกแนวประมาณนี้นะก็รอลุ้นดูให้ Sto 1ชั่วโมงลงมา oversold แล้วก็เด้งขึ้นจะประมาณนี้นะเนี่ยเล่นตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็รับของนี้เล่นยิงขึ้นไปนะครับ จะประมาณนี้เลยนะ ตรงชุดนี้ก็ลุ้นๆนะลุ้นๆ ตรงนี้ก็มองเป็น correction A B C จบแล้วนะครับ แต่ว่า A B C ชุดนี้ไม่รู้ว่านับเป็นคลื่น A ไหม แล้วก็ตรงนี้ขึ้นไปจวดๆนะ เป็นคลื่นใหม่ 1 ใหม่หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ A B C แล้วก็ค่อยๆเด้งขึ้น ถ้าอย่างนี้ก็สวยนะครับเพื่อน ก็รอดูต้องมาค่อยๆดูนะครับ ใน 1 ชั่วโมงนี้แหละนะ ก็ค่อยๆมโนไปว่าไอ้ชุดคลื่นมันเป็นยังไงนะครับ ถ้าออกแนวตรงนี้sideway up ทีละหน่อยทีละหน่อยไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้รูดลงแรงนะ ก็เชื่อได้ว่าตรงนี้น่าจะเป็นชุดอย่างที่เราคิดกันนะ เนี่ยออกแนวอย่างเงี้ยมันจะสวยมากนะครับ แต่ถ้ามันไม่ได้เป็นรูปแบบนี้นะ มันจะเป็นรูปแบบอย่างอื่นได้ไหมเนี่ย ก็คือลงเป็น A ตรงเนี้ย ก็คือขึ้นกลับไปเป็น B นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยลง C ตรงเนี้ยลงเข้มๆนะ ทะลุ low ลงมาเลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่อื่นนะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะครับ มึนไปเลยนะ ก็ไม่แน่นะครับ ไม่แน่นะ ตรงนี้ก็อยู่ในช่วง ทำสาบานตนไม่รู้เป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายนะ ตัวนี้นะ ก็ลองเอาไปลุ้นกันดูนะครับเพื่อน โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันนะครับ ท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้ครับว่าทั้ง Bitcoin และ Ethereum เนาะวันนี้ปิดแท่งแดงนะเพื่อน ถ้าเป็น strategy แบบเดิมๆนะ คุยกันไปเมื่อวานแล้วด้วยนะครับ ก็คือ ในแท่งแดงเราจะรับของนะครับ ก็วันนี้นะทั้ง Bitcoin และ Ethereum นะเป็นแท่งแดง ซึ่งแดงค่อนข้างเข้มนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันเนาะว่าเฮ้ยเข้าไปโจดีไหม <laughs> ซึ่งตรงนี้นะวันนี้ก็เรียกว่าเป็นปิดแท่ง week แล้วก็มันมีเรื่องทำสาบานตนอะไรประมาณนี้แหละนะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายนะ ก็ลองเอาไปพิจารณากันแล้วกันเนาะ แต่ว่า strategy ผมนะก็จะทยอยรับของในทุกวันที่เป็นแท่งแดงในจุดตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะว่ามือจะแตกหรือว่ามันจะพุ่งต่อนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค คลิปนี้นะขอจบเพียงเท่านี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง iPitch Studio ช่องนี้นะครับ แล้วก็ช่องในเครือนะ ทั้ง Everyday Trade แล้วก็ PT Computer ด้วยนะครับ ก็ใน PT ในไม่ใช่ PT ใน Everyday Trade นะ ผมไปอัพคลิปใหม่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไปดูกันด้วยนะ เป็นการเทรดด้วย MACD บวก Parabolic SAR ผมว่าใช้งานได้ดี โอเคเลยประมาณหนึ่งนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ